ไม่มีส่วนโค้งใด ในโลกนี้ ที่งดงาม ไปกว่า รอยยิ้ม ของ มนุษย์ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับสองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่หนึ่งครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงครับด้านหลังปั๊มรูประฆังครับเก่าไม่ทราบที่ครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่สองครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับใต้ฐานจานยันครับ สวยสวยคมคมเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์อกคุดครับลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อนุ่มๆเนียนเนียนนวลนวลเลยครับ รายการที่สี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันมันโลหะเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่หกครับ เป็นปิดตาครับเหรียญหล่อโบราณเก่าครับด้านหลังเป็นยันตัวอุครับ เหรียญปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ สังกัจจายพุงพุยครับอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่แปดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับต่อโค้ดด้วยครับ มีหมายเลขนัมเบอร์ครับสี่เก้าหกครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระเนื้อชินครับน่าจะเป็นขุนแผนครับเป็นพระกุครับ เนื้อชินหลังลายผ้าครับเนื้อเก่าๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เก่าไม่เก่าครับมันมันเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับองค์ที่สองครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาไม้แกะครับ เนื้อมันๆเลยครับน่าจะลงชะแลกครับ ปิดตาไม้แกะครับเนื้อเก่าเก่ามันๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับ พระสังวรวิมลเถรครับ ล็อกเก็ตฝังตะกรุดครับด้านหลังครับ ตะกรุดสามกษัตริย์ครับทองนาคเงินครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พระกิ่งก้นถ้วยครับหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นเหรียญหล่อห้าพระองค์ครับ เหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สองร้อยบาทครับหวานเจี๊ยบเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับเนื้อออกพายเงินครับ เก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่มอง ไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณแปะยิ้มครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับ แปะยิ้มครับยิ้มอย่างมีความสุขครับ ไม่ได้เสแสร้งหลอกลวงครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อนวลนวลแน่นแน่นแก่งแก่งมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันมันเก่าๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับเลี่ยมเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ กึกก้องสถานฟ้าครับ สองร้อยบาทครับ ก็โน้มลงมาได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จครับ มวลสารครับ สวยงาม สวยงามอลามตาเลยครับ สวยสวยโดนโดนใจเลยครับ สมเด็จ น่าจะเป็นเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ มวลสารเพียบเลยครับ ปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นเหรียญเสมาพระพุทธชินราชครับ หลังอกเราครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับถิ่นกำเนิด พระนเรศวรครับ เมืองสองแควครับพิษณุโลกครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ รูปหล่อ perfect เลยครับ หล่อ handsome เลยครับสวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหูยานครับเนื้อชินตะกั่วครับ หูยานหลังลายผ้าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมครับ เหรียญหลวงพ่อพงพง พ่อพรหมครับ หลังมณฑปครับ อายุแปดสิบแปดปีแปดสิบแปดปี สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ หลังกระดานครับมวลสารครับ สวยๆเก่าเก่านวลนวลเลยครับ หนึกหนึกนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ปิดตาสะดือจุ่นครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับเนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่สามสิบครับเป็นองค์พ่อจตุคามครับ หลังปิดตาพังพระการครับ น่าจะเปียกทองคำครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ เช่าหนึ่งองค์เหมือนได้สององค์เลยครับ ปิดตาพังพระการครับ ด้านหน้าเป็นองค์พ่อจตุคามครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ มีสององค์ครับองค์พ่อจตุคามครับ สวยสวยคมคมเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นเหรียญพระอุปัชฌาย์อีวัดสัตหีบครับ ห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับที่ระลึกในการหล่อพระพุทธรูปครับ ปีพศสองสี่เจ็ดสามครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ มันมันเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งแก่งแตกลายงาเลยครับ ด้านหลังน่าจะฝนไปทำยาครับ เนื้อเก่าเก่าเลยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ เก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นหน้าเสือหล่อโบราณครับ ด้านหลังฝังตะกรุดครับ ฝังแร่ครับ ฝังจีวรครับ หน้ากากเสือเก่าครับ หล่อโบราณครับ เสือมหาอำนาจครับ พร้อมเลี่ยมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ สองร้อยบาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระสมเด็จเก่าครับ น่าจะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อนวลนวลแก่งแก่งเลยครับ เนียนเนียนเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้าฝรั่งครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะกรอบแตกลายงาเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ ทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อนวลนวลมันมันเลยครับ นุ่มนุ่มเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์ฐานแซมครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเก่าเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ แน่นแน่น นุ่มๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาครับ บางบางเบาๆครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ บาดหูบาดตาบาดใจทุกองค์เลยครับ ขอบคุณครับ